สนับสนุนโดยยูโรปัง พกไปกินได้ทุกที่ยูโรปัง อร่อยทุกที่ทุกเวลา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เจอพี่ไข่มุก
ค่ะ
พี่กิ้ง
พี่บอลสลับไปสอบ
พี่บอลไปไหน
ไปสอบบ่นว่าจะสอบตกด้วยนะ
เอ้านี่ยังเรียนไม่จบอีกเหรอเนี่ย
ทุกคนเรียนกันหมดเลยเป็นเด็กนักเรียน
โอ้
มีพี่ต้นเป็นคุณครูใหญ่อยู่คนเดียว
ปริญญาสามใบห้าใบ เจ็ดใบแต่ใบจริงใบเดียวที่เหลือคือพูดอย่างเงี้ยเพื่อให้ตลกก่อนตลกเพราะว่าวันนี้จะมีเรื่องไม่ตลกเลยฮะอย่างน้อยห้าเรื่องห้าเรื่องเป็นเรื่องล้วนแต่ ต้านเรื่องของฤดูฝนทั้งนั้นมีแต่เรื่องร้อนๆหลอนๆครับตอนนี้ลำโพงรอบใหม่มาประจันหน้าแล้วส่งกระแสเสียงฝั่งไปให้กัมพูชาอีกแล้วนี่เรื่องหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งก็คือกลายเป็นเรื่องร้อนๆเหมือนกันคือฝั่งกัมพูชาหลายเมืองเริ่มแตกไอ้พวกสแกมเมอร์พวกไอ้ call center
โดนตี
วงแตกแหลกลานไปแล้วนะครับวันนี้ค่อยเป็นค่อยไปดูภารกิจพี่ๆทหารหน่อยได้ไหมฮะภารกิจพี่ทหารเนี่ยก็คือเอาชีวิตเป็นเดิมพันตะบี้ตะบันในการที่จะตรวจเรื่องของวัตถุระเบิด
เขาทำเพื่อประชาชน
ทำจริงๆถ้าเขาบึ้มเจ็บบึ้มเขาตาย
เสี่ยงเป็นเสี่ยงตาย
แต่ต้องทำฮะทำเพื่อเปิดพื้นที่ความปลอดภัยให้ประชาชนคนไทยเพราะว่านี่คือแผ่นดินไทยครับ
เรามีแผนที่ค่อนข้างชัดเจนนะคะแล้วสิ่งที่พี่ๆทหารทำก็คือทำเพื่อความปลอดภัยก่อนส่งคืนให้กับชาวบ้าน
ใช่ที่เขาเป็นเจ้าของตัวจริงนะคะ
ค่อนข้างชัดเจนนะคะคุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยวพักกันครู่เดียวช่วงหน้ามีสเปครั้วมาให้ดูด้วยแล้วก็ลำโพงที่เอามาตั้งกันอยู่ขนาดนี้เปิดแค่เฉพาะตอนกลางวันนะคะไม่ได้เปิดรบกวนไม่ได้มีเสียงผี
หกสิบห้า ปี พี อี เอ เรามุ่งมั่นพัฒนาเทคโนโลยีและบริการจากรุ่นสู่รุ่นด้วยระบบจ่ายไฟที่มั่นคงอัจฉริยะแม่นยำ ควบคุมได้แบบ Real Time เราพร้อมเคียงข้างทุกก้าวของเทคโนโลยีพลังงาน เพราะเราจะยกระดับเศรษฐกิจ คุณภาพชีวิต และสังคมไทยให้เติบโตขึ้นอย่างยั่งยืน หกสิบห้า ปี พี อี เอ Smart Energy for Better Life and Sustainability
ไทยฮอนด้าเราอยากให้คนไทยคิด
ไม่ดีกว่า
คิดที่จะขับขี่อย่างปลอดภัย หกสิบ ปีไทยฮอนด้าเคียงข้างกันตลอดไป
เด็กเจนอนาคตต้องก้าวให้ทันโลกแม่ต้องเลือกสิ่งที่ดีให้เขา ไฮ คิว ยู เอช ที รวม ห้า สารอาหารและผสมกอส แอล ซี ฟอส ให้ลูกสร้างสรรค์สิ่งใหม่ในแบบของเขาเอง ไฮ คิว ยู เอช ที แม่ว่าใช่ลูกว่าชอบ
มั่นใจทุกแมตช์ไม่กลัวเรื่องรังแคเพราะผมใช้แชมพูยอดขายอันดับหนึ่งสำหรับผู้ชายด้วยพลังขจัดรังแคขั้นสุดสดชื่นช่วยสยบรังแคมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใหม่ Clear Men Ultra Series
เนสกาแฟ Blend and Brew
อร่อย
รู้แล้ว
ดื่มทุกเช้า
อร่อยทุกวัน
หอมกลมกล่อมเนสกาแฟ Blend and Brew อร่อย อุ่นใจ ไม่เคยเปลี่ยน
อันตะวันที่ตามฟ้าไทยเมนูไหนๆก็ไม่เค็มโดดก็จะลงตัวก็จะถูกใจอร่อยทุกเมนู ใช้ผงปรุงฟ้าไทยไม่เค็มโดด
เสียวฟันแบบนี้ยาสีฟันธรรมดาอาจไม่พอ ต้องนี่เลย Sensodyne Multi Care ด้วย สาม พลังช่วยปกป้องฟัน ช่วยลดการเสียวฟัน ลมหายใจหอมสดชื่น ครบคุ้มด้วย สาม พลัง ใช้ได้ทุกวัน
งานแฟร์ใหญ่ที่สุดส่งท้ายปี บ้านและสวนแฟร์ Living Festival จัดใหญ่ครบทุกโซน Expo และโซนสินค้า Outdoor ก็มี ยี่สิบสี่ ตุลาคม ถึง สอง พฤศจิกายนนี้ Impact เมืองทองธานี
ปัญหาผิว ปลิวเลยค่ะ ฝ้าแดดทาลำไยดูนิสัยทาแตงโมมีริ้วรอยทาแครอทฟังทันไหม ฝ้าแดดทาลำไยดูนิสัยทาแตงโมมีริ้วรอยทาแครอทผิวสวยพร้อมเสิร์ฟจุฬาเฮิร์บจุฬาเฮิร์บ น้องเกลเรียนให้สนุกนะคะ
โลกหมุนทำให้เกิดกลางวันกลางคืน
เกลรู้
เอนฟาโกร เอ พลัส สูตรเฉพาะที่มี เอ็ม เอฟ จี เอ็ม เด็กยุคนี้ก้าวทันโลก
ถ้าเราเจอพระอาทิตย์ก็เป็นกลางวันไง
ว้าวมากค่ะ ชมเลือก เอนฟาโกร เอ พลัส
รู้ว่าแม่อยากดูแลเราได้เหมือนเดิม เลยดูแลเขาด้วย Lively กางเกงซึมซับสบาย มีแผ่นซึมซับ charcoal ใหม่ ลดกลิ่นแอมโมเนีย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ดูแลตัวเองได้ ดูแลคนที่รักด้วย
สนับสนุนโดยข้าวเกรียบ พี อาร์ Big Bag อร่อยเข้มเต็มซอง กรมการขนส่งทางบก เริ่มต้นตรงจุดผลผลิตตรงใจ ปุ๋ยตรามงกุฎ สายไฟฟ้าฟูลเลอร์ ยูโรปังพกไปกินได้ทุกที่ยูโรปังอร่อยทุกที่ทุกเวลา
เจ็ดโมงครึ่งแล้วค่ะคุณผู้ชมดูความคืบหน้าในเรื่องของการสร้างรั้วกันหน่อยนะคะหลายคนถามถึงว่าไปไหนและเป็นยังไงบ้างมีความคืบหน้าอะไรบ้างไหมล่าสุดทางกองทัพค่ะคุณผู้ชมเขาได้เปิดแผนออกมาให้พวกเราเห็นแล้วว่าเดี๋ยวรั้วที่ว่าเนี่ยหน้าตาจะเป็นยังไงวางสเปคคร่าวๆกับราคาที่ประเมินเบื้องต้นน่าจะอยู่ที่ราวๆ หกพันเก้าร้อย ล้านบาท ใช้คำว่าเกือบเกือบจะ เจ็ดพัน ล้านก็ได้นะ
ครับ
โอ้เป็นสเปครั้วแบบนี้เลยวันนี้มาเปิดให้คุณผู้ชมดูเออหลายคนก็อยากให้เป็นอย่างนั้นจริงๆอ่ะเดี๋ยวดูเรื่องของการที่รถแห่ของเราเนี่ยคุณผู้ชมมีชาวบ้านเขาเตรียมรถแห่มากันเองค่ะมาจากตามจังหวัดต่างๆแล้วก็อยากจะมาแสดงออกเชิงสัญลักษณ์แล้วก็มาตอนกลางวันด้วยนะคะเปิดเฉพาะแค่ตอนกลางวันพอหกโมงปั๊บพี่ทหารบอกร้องเพลงชาติกันเสร็จแล้วนะ
ครับ
เอาไปกลับได้เลยไม่อนุญาตให้อยู่ในพื้นที่แต่กลายเป็นว่าสื่อกัมพูชาตีข่าวนี้ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งค่ะว่าไทยเอารถแห่มานี่ทำให้เขาเนี่ยได้รับการรบกวนอีกแล้วค่ะ